こんにちは
新幹線や
ไม่ใช่
ใช่
ใช่อันนู้นก็ใช่
新幹線やนาโตปะปานันที่ไหน ดูเอจันนาโตปะปานันที่ไหนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Omiyage JAPAN ครับ
ใช่
วันนี้มาร้านเบเกอรี่ครับ ชื่อพาเบนาจูรุ ที่จังหวัด Kyoto ครับทำไมมาที่นี่วันนี้
อืม
เพราะว่า นัตโตนั่งได้ครับ
ก็คือนั่งข้างนอกร้าน
ใช่ครับ
<laughs>
ข้างนอกร้านไม่ใช่ทุกร้านนะ
อืม
ร้านนี้ ใจดีกับนัตโต ฉันมากๆครับ
อืม
นัตโตよかったなขนมปัง กาแฟเย็น ไม่เอา
อยากเดินเล่น
โอเคถ้าก็เข้าไปสู่นะ
โอเค
あ、すみません。じゃあ。
ございます。本日のデニッシュが2つ、バナナが2つ。
はい。
2点で486円でございます。
あと飲み物ありますか？あ、これです。
こちらですね。
じゃあアイスのカフェラテ2つ。はい。
蓋ができないんですが、そちら
あ、大丈夫です。
はい、はい、あります。1250円。
あ、はい。じゃあ、えちゃん、เขาบอกว่าเตรียมแล้วเอามาที่นี่ให้สวยมากไหมครับที่นั่นนั่งได้ เขาบอกว่านัตโต้ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ไม่ใช่ dog cafe นะ คือร้านเบเกอรี่ที่สุนัขก็นั่งก็ได้ ก็เลยแน่นอนว่า dog run ก็ไม่มีครับ
กลับไปเดินเล่นที่บ้าน
เออเอ๊ะจังวันนี้ makeup ก็เลยโอเคใช่ไหมครับ
ค่ะ
สวยๆครับ
ค่ะ
อุ้มนาโตครับ
No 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 ไม่อยู่เฉยเลย
เออ
อาจารย์อุ้ยอุ้ยถ้ากลับมายัง
ตากมายัง
อาจารย์
นาโตจ้า
กินมา
ありがとうございます
มา
มาเร็วครับ
โอ้ ยจ้า
กาแฟเอียนสองแก้ว
ครับ
กับ ขนมปังพิซซ่า กับ ขนมปังกล้วยครับ
อืม
ถ้าชอบกล้วยกล้วยครับ น่าอร่อยไหมครับ
ว้าวเลย
ว้าวอร่อยไหมครับ
เอจังรู้อันไหนของเอจัง
ครับ
พิซซ่า
นี่ครับเช็ค
เพราะว่ายังไม่ชอบกล้วยแบบนี้
ถูกครับ
ใช่
<laughs>
เอจังรู้เลยอันนี้จังไม่กินแน่
เอ๊ะจังกาแฟเย็นน้ำตาลเอาไหม
เอาอยู่เลย
เอานะ <laughs> คนละหนึ่งนะ
อืม
ไม่ใช่คนนะโตนะขอโทษนะ
คือ
パパママครับอุ้ยสวยเลยสวยเลย
อืม เสียงรถไฟ
เออที่นี่นะชินคันเซ็นผ่านนะ
อืม
ดูไหม
เดี๋ยวพาไปดูชินคังเซ็น
เออ เออชินคันเซ็นเขาดูที่หลังนะ
อะไรอะไร
<laughs> พาไปดูชินคันเซ็นที่หลัง นะครับ
<laughs>
นาโต้ปาปานั่งที่ไหน ดูเอจันนาโต้ปาปานั่งที่ไหนครับ
นั่งที่พื้นนั่นแหละดีแล้ว
โอเคครับ
<laughs>
<laughs> น่าอร่อยนะ
อ่า
เอามาชิมก่อน
จะได้กินมา
いただきますはいどうぞ
อืม
กี่คะแนนครับร้านนี้
เข้มข้นอ่ะ
อ่ะใช่เหรอ
อืมแบบ
เมื่อเซเว่นไหม
อืมกาแฟคั่วเลยรู้เลย
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
อืมเอจันหน้าเศร้ามากนะมีเด็ด
อืม
สวยเลยครับ
ทากา
อืม
น่าจังหวะ
อืม
น่าจังอัตดีนี้
อ่ะชิมด้วยไม่เหมือนเรา
อืม นี่
はいいただきます
อืม โยโจะ ไอจังพิซซ่าโอ้โห
どうぞอืม ทากาโกที่ร้านชิมนานี่หน่อยนะ
แตงกวาเหรอ
ซุกินี่ไม่ใช่แตงกวา
เหรอ
เออ
มะเขือเทศ
เออ
ไส้กรอก
7วิ7วิ ใช่ไหน
อื
<laughs> นาโตนาโต
ม อืม
ว้าวเลยครับใช่ไหมครับ
อร่อยอะ แป้งมันเป็นแบบพายค่ะแต่ว่ารสพิซซ่าคือ
โอ้โอโรพิซซ่าใช่ไหม
อืมแต่แป้งพายขนมปัง
อ๋อจริงด้วย nice nice
อืม อร่อยเลยค่ะ
มาที่นี่ยากไหม เช่นคนไทยมาเที่ยวญี่ปุ่น
ยาก ยาก
ยากใช่ไหม
อืม
ถ้ามีรถมาได้นะ
อืม
ร้านนะที่อาศัยนะทั้งหมดเกียร์ให้ครับ
อืม
อืม
ร้านสวย
ขนมปังกล้วย
อ่ะ
ว้า
ดูจ้ะ
อันนี้ไม่ใช่พายเนาะ
อืม
いただきます
ไอ
うわ、うまっ。
เอ๊ะ
อืม กล้วยหอม
อืม จังหวัด Kyoto กินขนมปังเยอะ
อืมใช่ครับ
จังหวัดขนมปัง
แบบหอมมาก
อืม
ว้าวเลยครับไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ที่นี่นะเมืองโอยามาซากิ
อืม
ในจังหวัด Kyoto
ค่ะ
ข้างๆติดสุดท้ายติดกับโอซาก้าครับ
ค่ะ
อีกแป๊บเดียวโอซาก้าแล้ว
อืม
ก็คือโอยามาซากิครับ
อืม
คุยได้ไหม
เคยได้ยิน อืมแอบด้วย
納豆すごい
น่าจังเฮเฮเลยนะ
โอ้ยそれ欲しいやんかも
ขนมปังหมากินไม่ได้ลูก
เป็นคนที่เลี้ยงสุนัขแบบนาโตจัง
อืม
แบบเรา ร้านแบบนี้ชอบไหม
อืม
เพราะว่าปกตินะร้านดูแลสะอาดสะอาดใช่ไหม
อืม
ก็สุนัขไม่ให้เข้า มีคนร่วม
อืม อืม
ก็เลยถ้าไก่จังชอบครับร้านแบบนี้
อืม
ใจดีใจดีให้สัตว์
อืม
ใช่ไหม เอฟไทยเอฟไทย
เฮ้ย
<laughs> ยังถ้ายังไม่ได้ชิม
อ่ารู้ตัว
โอ้ FC รู้ว่าโอ้เอจังปกติกินแบบนี้เหรอโอ้ให้แบบนี้เหรอ
ปอนโอ้ยยามหล่นโอ้ยกินไส้กรอกจังทำไมอ่ะ
ว้า รสพิซซ่าชิมเปล่า
ฮะ พิซซ่าเบา
<laughs> อืม
อืม
นี่อร่อย
อืม
อร่อยมากก็เห็ดลง
ไม่ใช่ ไม่ได้หล่น
หก
ให้นาโตะ
ให้ <laughs> มากี่บอกว่าให้ไหมได้ไหมใช่หรอ
<laughs> ก็ไม่ใช่ขนมปังไงเห็ด
อ๋อ
เห็ดให้ได้เป็นผัก
ถ้ากะคิดว่าน่าจะร้านแบบนี้ที่ไทยอยู่กว่า
อืม
แบบญี่ปุ่นทุกสิ่งสะอาดเกินไป
อืม
ยังข้างในน้ำไม่ได้นะนะโต
อืม
เท่ข้างนอก เท่ๆมากใช่ไหม ชอบมากครับ นะจ๊ะนี้หน่อยนะよし。
ให้อะไรลูก
<laughs> ขนมปัง
เห็นนะ
<laughs> เอาอีกไหมนะโตจังよし。ごちそうさまでした。
ครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เมืองเชียงรายไหม
เออเนาะ
เชียงรายเชียงใหม่ไหมครับ
ชิลมากนี่บ้านคนนะเนี่ยแต่แบบเป็นภูเขามากอะ
น่า
เนาะ
ดีมากดีมากเอ๊ะจัง
ให้
ถ้ากะสังเกตแล้ว
อืม
เมื่อเช้าถ้ากะกินขนมปังที่บ้าน
ใช่เช้าเรากินขนมปัง
นี่ก็ขนมปัง
ใช่จ้ะ
โม
อ้วนนะจ๊ะคุณนะจ๊ะ
อ้วน
งั้นพานาโตะไปเดินเล่น8 กิโลเลยจ้ะ เดี๋ยวต้องกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับเดินเล่นเลยจ้ะ
<laughs> ถ้าอยากกินข้าวสวยครับ
เย็นกินผักอันเดียวเลยจ้ะ
ข้าวปั้นได้ไหมครับ ไม่ได้
เนาะ
ดีนะ โอเคนะ จะพาไปดูชินคันเซ็นนิดหน่อย ไปดูไปดูไปดูเดินเล่น เอ๊ะจังบอกว่าดูชินคันเซ็นได้จริงหรือเปล่า จริงไหม
こんにちは。
こんにちは。7ヶ <laughs> 月です。
かわいい。
<laughs>
女の子ね。
そうです、そうです。
はい。ね、やっぱり優しいね。
うん。
こんにちは。名前は？
納豆です。納豆ちゃん。 <laughs>
まあね、日本犬やからね。
うん、そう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 。
よかったね。よかったね、塩は。あ、一本先っちょ黒いのね、ちょっとこの。
そうなんですよ。
あ、チャーミングやね、チャームポイントや。
<laughs>
かわいい。
そう。
私もずっと14年間しばちゃん飼ってたの、さきちゃんっていうの。
あ、そうやったんです。あ、そうなんです。
ね、
さきちゃん。
ね、かわいいよね、しばちゃんはね。
そうなんですか。ね
もう帰る？はい。
え。 <laughs> ねえ、僕初めて買いまして、僕ら。はい。
そうなんや。私は今もう犬のいない生活してるから、
あ、そうなん。
よそのワンちゃん楽しむの。
はい。
楽よ。
はい
<laughs>
<laughs> またね。
ね
เอ้า何食べるなと
え。うん。
納豆。
そう。
なっちゃん。
またね。
ありがとう。
またねーって。
またね。
またね。帰らへんの？
帰らへん。
はい、お座りは
え帰らへんやん。
お掃除手伝ってくれる？
お座り。うん。バイバーイ。
<laughs>
私も休憩。もう働いたから休憩。
うん。<laughs> 疲れたね。
またね。
はい。
では。
さよなら。あ、จริงด้วยจริงด้วย
ไม่ใช่
นี่คือ
楽しみ。
โอ้
ใช่ไหม
อืมอืมจริงด้วยจริงด้วยชินคันเซ็นや
ไม่ใช่ เอาใช่
ใช่
อันนู้นก็ใช่
ชินคันเซ็นやเห็นไหมครับไม่แน่ใจ
ในกล้องเห็นเปล่า
ใช่เห็นไหมครับ
มาแล้วนั่นไง
ไหมอ่ะ
มาแล้วนั่นไง
อ่า
เห็นปะนี่
อันนี้จากเกียวโต
นี่ชินคังเซ็น
อีกแค่10นาทีถึงโอซาก้าแล้ว
Kyoto โอซาก้า15 นาที
ใช่
ชินคังเซ็น
ว้าว
5,000 เยน ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย